พร้อมเสิร์ฟหรือยัง
พร้อมแล้วจ้า ขึ้นโต๊ะเลย
ขึ้นโต๊ะได้บ่
จ้า ขึ้นโต๊ะเลย โอ๊ย โอ๊ย บ่ได้บอกให้คนขึ้นโต๊ะนี่ บอกเอากับข้าวไปขึ้นโต๊ะ อุ้ย
เอ้า ก็ว่าให้ขึ้นโต๊ะเนาะ โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
มันก็ขึ้นโพด กะเบิ่งแน่ ผู้ใดให้ไป โอ้ย เบิ่ง
ก็ได้ขึ้นบ่
ตรงมงอยู่ ลงมา